我的天呐，真的好像！
เข้าไปส่งเลยครับพี่
พี่แจ๊ค เนี่ยน้องใหม่ไปกินชาพีชร้านแถวๆนี้มา แล้วก็มันมีครีมชีสด้วยนะพี่ โคตรอร่อยเลย
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออว่าแต่ร้านเรามีครีมชีสไหมอะ
ก็มีนะ แต่ร้านเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
อุ้ยงั้นแจกสูตรให้หน่อยดี
อ่ะก็ได้ก็ได้ชาพีชด้วยไหมล่ะ
ด้วย
แต่ขอละอย่างดิ
อะไรอะ
เต้นให้ดูหน่อย
เต้น
เดี๋ยวทำให้
อย่างนี้ปะ
มาเดี๋ยวมาเริ่มจากครีมชีสกันก่อนเพราะมันเนี่ยทำง่ายมากๆอ่ะฟังดีๆแล้วกันตั้งใจฟังดีๆด้วยมันจะเยอะนิดหน่อยนะจดได้ก็จดแล้วกันมันก็จะมีผงครีมชีสกับน้ำเย็นแค่นี้แหละ
โหแค่นี้เองแล้วบอกให้จดทำไมเนี่ย
เออจดไปเถอะนะ มากันต่อที่ชาพีชเลยดีกว่าพี่เนี่ยจะใช้ใบชาพีชแค่สามกรัมเท่านั้นและสูตรนี้เนี่ยพี่ก็จะใช้น้ำร้อนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรพอนะแต่พี่เนี่ยอยากให้มันเข้มข้นพีชมากกว่านี้พี่ก็เลยจะใส่ไซรัปพีชลงไปอีกประมาณยี่สิบห้ามิลลิลิตรยังไม่พอนะพี่อยากให้มันมีกลิ่นหอมละมุนกว่านี้และรสชาติที่มันละมุนกว่านี้อีกพี่ก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปอีกสักยี่สิบมิลลิลิตรก็พอ
ขอใส่ไข่มุกด้วยได้ไหมอะพี่
โอ้ยขอเยอะเกินได้ดิได้ แล้วก็จัดใส่แก้วใส่ไข่มุกลงไปได้เลยแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งลงไปอีกเล็กน้อยจากนั้นก็เทชาพีชลงไปได้เลยแค่นี้แหละ
เดี๋ยวพี่ครีมชีสด้วย
เออนั่นดิลืมเลยอ่ะเทครีมชีสลงไปด้วยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
哇，我的天呐，真的好像！
ฮะอะไรนะเขาพูดอะไรเนี่ยพี่จะบอกให้นะมันน่ะจะอร่อยกว่าร้านที่น้องไปกินอีกแล้วน้องจะลืมร้านนั้นไปเลย
อร่อย